ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
ขึ้นหน่อย เก็บไม้เร็วงับ
นิกกี้ลงน้ำแต่เช้านะคะ
โอ้โหทำไมมันเคี้ยวแบบนั้นล่ะ
ไป
นี่นะคะ
โอ้คาบไปทิ้งฝั่งนู้นนั่นไง
คาบไปทิ้ง
หลุดจากปาก
คาบไปเลย นิกกี้ทำความสะอาดสระน้ำมา งับไปแล้ว นี่นะคะ
แปดนาทีถึงขึ้นทีนี้ <laughs> รู้จัก
วันนี้ก็ลุงพลป้าแตนไม่ทำธุระก็ถือว่า ลุงบอกว่าให้
ลุง พักผ่อน
พักผ่อน ให้ยูทูบพักผ่อนก่อน
นี่นะคะนิกกี้ลงน้ำแต่เช้านะคะ
ขออนุญาตนะคะไปเที่ยวนะ
นี่
เดี๋ยวจะมีคลิป สวยๆให้ เอฟซีดู
ขออนุญาต พาน้องเจ้าไปเที่ยวน้ำตก
นี่นะคะ อ่ะ
ส่วนน้ำตกที่ไหนยังไม่บอก
อูจะพากันไปไหนจ๊ะ
เที่ยวน้ำตก
อ้าว เก็บขยะ นิกกี้
อาจจะไลฟ์สดด้วย
จะไปเที่ยวน้ำตกกัน
นี่ นี่
ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน
น้ำตกใกล้กว่าไปบางโคนอีกครับ
ไหนไปไหน
เอฟ ซี
นี่นะคะ นิกกี้นะคะ ลง ลงสระน้ำแล้วนี่
หลังจบคลิปนี้แหละเราจะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปเก็บของ
นิกกี้
เอ้ยเอาของไปเก็บนะคะหรือว่าเอารองเท้าไปมานะ
นี่นะคะ ก็ ลงสระแล้วก็ยังแอบมองน้องมีบุญนะคะ ว่าน้องมีบุญจะไปทางไหน
ก็เอารถไปล้างบ้างไปทำผมบ้าง ทำบ้านบ้าง
นี่นะคะ
ค่ะนิกกี้เล่นน้ำแต่เช้าเลย
งับเก็บขวดเร็ว
มา
เก็บขวดขึ้นมาเลย นิกกี้
สงสัยขวดมันใหญ่เกิน
เร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่า ดูเขาว่ายน้ำดิ ดูเขาว่ายน้ำดิป๋อมแปมป๋อมแปม
แฟมิลี่นะคะ เช้านี้นิกกี้ลงเล่นน้ำแต่เช้าเลย
ตีน้ำด้วยนะ เอฟซี อ้าว อ้าวมุดรูแล้ว
ไปไหนล่ะ
นี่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 
นั่น
กี้ใส่ละ
นั่น
นักว่ายน้ำแชมป์จำปาดงโคกหนองนาของเรา
นั่น นั่นนั่นคาบละอ่ะ
บอกว่าดาราคนใหม่
นอราคนใหม่ประจำโคกหนองนา
นี่อ่ะ นี่
ยกให้นิกกี้โอ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว
้ อันนั้นคือขวดไว้ลอยนะคะเพราะว่าเขาจะเล่นขวดในน้ำนะ
คาบอ่ะคาบ
เอฟ ซี
นี่นะคะ
ดีนะไม่มาสลัดแถวนี้นะ
อืมเอา หนึ่งสองกระโดด
ขอมาจัดให้
นี่นั่น เอา คาบขวดมา
ข้ามมาเลย งับ นี่ นิกกี้เป็นน้องหมาที่ฉลาดนะคะ เอาข้ามไม้มาเลย เร็ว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 
เขาก็จะข้ามตรงนี้แหละเขา
นิกกี้
เขาก็จะ
ไม่ไปถึงนู่นเลย
ผู้เขาคาบไม้ขึ้นมาไว้ริมฝั่งด้วย
อ๋อเขาข้ามไม้เขาเก็บรักษาความสะอาดไว้ตัวนี้
นั่นไงคาบไม้แล้ว
อืม
คาบไปไหน
ถ้ามีไม้เป็นกิ่ง
นั่นไปที่เดิมอีกเลย
ไปที่เดิมอีกใช่ไหม
เอฟ ซี อาจจะเวียนหัวนิดหนึ่งนะโอ้
นี่นะคะ
ไม้
อ่ะข้ามไม้มาเร็ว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 
โอ้โหนิกกี้เก่งจังเลย
นี่
เห็นไม้ไม่ได้ต้องทำความสะอาด
นี่
อืม
เหนื่อย
นิกกี้ นิกกี้เอ้ย
นิกกี้แอบมองอะไรเนาะ
มองดูปลา ไม่มีอะไรบ้อนเลย ไม่มีบักขี้หินเลย เออ
ต้องกระตุ้น
ต้องกระตุ้น
ไปตั้งแต่คำชะโนดยังไม่บุกเบิก
ห้านาที
นี่ อ่ะ
นะเอ๋ มองอะไร
<laughs> มองอะไรเนาะ
มองหาก้อนหินมา เมื่อไหร่จะโยนลงมา
<laughs> อ่ะเตรียมจะขึ้นละ
ไอ้เจ๊ไอ้ก้าวโยนมาเด็ก
อ่ะนี่นะคะก็สำหรับ
เอามาฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กว้าง
คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee นะคะ
นิกกี้นิกกี้มา
ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู
นั่น
ชาแนลนะคะ
ก้าวโยนมานี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เนาะ ก็อย่าลืมนะคะ
ไปแล้วนักชิงแชมป์ของเรา
นี่นะคะแล้วก็อย่าลืมชมคลิปชมโฆษณาชมไลฟ์สดให้ด้วยนะคะ
อ่ะพาไปที่กว้างๆหน่อยเร็ว เออไป
นี่นะคะ ทุกคลิปนะคะ
อ่ะจะกลับไปอีกแล้วจะกลับไปอีก
อีกอะนะ นิกกี้อย่าไปทางนั้น
นิกกี้มาทางนี้
นี่นะคะนิกกี้ก็กลับมาที่เดิมนะคะกลับมาที่เดิมอีกนะคะ
แสดงว่าฝั่งนู้นมันตื้น
อืม
เออมันมีที่เหยียบจึงได้
นี่นะคะอ่ะขอจบค้ลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
โอ เขาเหยียบเขามีที่เหยียบด้วย
เวลาหนึ่ง
นะคะ